สวัสดีครับผมthuntsr ครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปคคอมในงบประมาณ 30,000 บาทครับ อันนี้รวมจอเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยรบกวนกดติดตามที่ช่องผมก่อนนะครับ thuntsr ครับ ตอนนี้ก็มาถึง 1,300 subscribers แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ ถ้าถึงสัก 5,000 sub เนี่ย มีการ์ดจอมาแจกแน่นอน โอเคไหม ผมสัญญาแน่นอน เอาคลิปนี้เป็นประกัน เดี๋ยวผมจะพูดทุกคลิปเลยว่า เดี๋ยวพอถึง 5,000 sub เนี่ย ผมจะแจกการ์ดจอ 1 ใบนะครับ แล้วก็ถ้า 10,000 sub เนี่ยก็จะแจกอีก 1 ใบนะครับ ก็รวมเป็น 2 ใบนะครับ ถ้าเกิดถึง 10,000 sub นะ 10,000 sub เนี่ย อาจจะ แจกแบบทีละใบก่อนนะ สมมติ 5,000 เนี่ย แล้วเราก็แจกก่อนนะ แล้วพอ 10,000 เราก็แจกใหม่นะ แต่เดี๋ยวกติกาเนี่ย ผมยังไม่ได้วาดอะไรไว้นะว่าแบบจะวางแผนแบบไหนว่าจะแจกแบบไหนนะ ก็ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยแล้วกันนะ ก็ตั้งใจทำจริงๆ นี่ยังเมาวัคซีนอยู่เลยนะ วันก่อนประมาณ 2 วันที่แล้วไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยยังรู้สึกแบบว่า ยังค่อนข้างเพลียนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ เดี๋ยววันที่ 29 นี้ก็จะมีการลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะฮะ ก็ให้ไปลงใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือละแวกใกล้เคียงนะก็ลงได้ผ่าน วัคซีนบางซื่อนะเป็นชื่อแอปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องติดตามดูแล้วกันครับ ตามค่ายมือถือก็น่าจะมีนะฮะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ อยากให้ได้ฉีดกันทุกคนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า แจกแน่นอนครับ 5,000 sub การ์ดจอแจก 1 ใบแน่นอนครับ แล้วก็ 10,000 sub แจกอีก 1 ใบรวมเป็น 2 ใบนะครับ ยังไงก็ช่วยกันดูคลิปนี้แล้วก็แชร์ไปก็ได้ครับ ก็ถ้าอยากให้ถึงไวๆก็แชร์คลิปผมนะครับ เรียกได้ว่าขอบคุณมากนะครับถ้าแชร์นะฮะ แต่เดี๋ยว ผมว่าผมต้องออกมาทำให้มันเป็นทางการนิดนึงว่า 5,000 sub เนี่ยผมจะแจกการ์ดจอนะฮะว่าแบบ คนเขาจะได้รับรู้ว่ามีกติกาอะไรยังไงนะฮะสำหรับผู้เราจะได้รู้ไงว่าใครเนี่ยอยู่มาก่อนที่จะ 1,000 sub นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง ใครอยู่ช่วงนี้แบบเป็นคนแรกๆเนี่ยก่อน 5,000 sub เนี่ย เราจะได้คัดไว้ว่าแบบ คุณดูคลิปผมมาหลายคลิปแล้วอย่างเงี้ย คุณก็รู้ว่า ผมเนี่ย เป็นยังไงอะไรยังไงการพูดการจาอาจจะพูดห้าวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงผมเนี่ย ชิลบอกเลยโคตรชิลนะ เดี๋ยว มานั้นเรามาจัดสเปคกันเลยนะ ไม่เสียเวลามาเราอยู่ที่ Advice เหมือนเดิมนะครับนะ เริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็ที่ผมคิดไว้นะ ผมเอาเป็น CPU ของ AMD นะ เพราะว่ามีคนขอมาว่าเป็นงบ 30,000 ของ AMD นะฮะ 30,000 AMD รวมจอ นะ ก็เป็น M4 นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราคือตอนนี้มีช้อยอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดี ถ้าเอาแค่เล่นเกมเนี่ย ผมมองว่า 3,500 หรือ 3,500X เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะฮะ จริงๆ เพียงพอแล้ว เพียงพอแบบมากๆเลย แต่ทีนี้เนี่ย ผมมองอีกว่า เอ้ย 3,600 เนี่ยก็โอเค อ้าว ของหมด ซะงั้นนะซะงั้น ดูสิ โอเค วันนี้มันของหมดนะฮะ แต่จริงๆเนี่ย ใจจริงผมอยากได้ 3,600X นะฮะ จริงๆเนี่ยอยากได้ 3,600X นั้นเรา เอ้ย 3,600 ไม่ใช่ 3,600X นั้นเดี๋ยวเราเอา 3600X ไปก่อนนะครับ มันอาจจะเกิน 30,000 ประมาณหลักร้อยไม่เกินพัน เมนบอร์ดเราเอาเป็น B450 เหมือนเดิมครับ B450 เพราะว่า มันเป็น CPU ตัวกลางๆนะครับ เราไม่ต้องใช้อะไรมาก แต่ว่าเซตนี้ผมอาจจะเอาเป็น มี RGB นะ ไหนๆก็เสียเงิน 30,000 แล้วก็เอาให้มีความสวยงามมีประสิทธิภาพไปด้วยพร้อมกันเลยแล้วกันนะ เป็นการ์ดจอแยกด้วย อันนี้เอาเป็น Steel Legend แล้วกันครับ ฮิตฮิต ส่วนการ์ดจอเนี่ยผมมองเป็น 1660 Ti นะครับ 1660 Ti ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 15,000 นะ 1660 ละกันนะ เอาเป็นของ Gigabyte แล้วกัน เดี๋ยวเราลองกดไปก่อนแล้วเราค่อยมา save งบทีหลังครับว่า มันเหลือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลัง ต่อไปเนี่ยเป็นแรมนะครับ แรมอันนี้ผมก็มองไว้เราต้อง RGB แน่นอนครับ bus 3,200 สุดยอด ไป bus 3,200 โอ้ยนี่ผมกด bus 3,600 มาเหรอ bus 3,600 จริงๆก็ได้นะ bus 3,600 น่าสนใจ เอาเป็นอันไหนๆก็กดมาแล้ว เอาอ่ะลองกดนี้ไปก่อน เป็นแรมจากทางทีมกรุ๊ปนะครับ ทีม Delta RGB White นะครับ bus 3,600 16 GB นะครับ เป็น8x2 นะฮะ อันนี้ก็ประมาณ โอ้ นี่ 20,000 แล้วนะ 30,000 จะได้ไหมเนี่ย ถามจริง โอ้ เดี๋ยวต่อไปเป็น power supply ก่อนละกัน power supply ก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่พอยังไงเนี่ยผมจะมาลดหลั่นทีหลังนะฮะ power จริง 500 ก็พอนะ แต่ก็ save ไว้ประมาณ 600 ผมไม่ชอบใช้อะไรที่มันแบบ เป๊ะๆมาก อยากให้มันเหลือเยอะๆ power เนี่ย จริงๆ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ เนี่ยผมกดได้เลย เหมือนเดิม Aero Cool United เพราะงั้นก็ 80 พัทไว้เหมือนกันนะ แล้วราคามันก็ 1,300 ซึ่งถูกกว่าประมาณ เนี่ยก็ถูกกว่าตัวอื่นอะ แต่มันก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่คนชอบนะ จริงๆ ผมเป็นคนแบบเอาให้คุ้มที่สุดอะ แล้วมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วย ต่อไปเป็นเคสแล้วกัน เคสนี่ผมดูไว้เนี่ย Antec กับอะไรนะ เดี๋ยวเราดูก่อน Silverstone ผมว่าดูที่พัดลมด้วยว่ามันเยอะหรือเปล่า พัดลม ถ้ามีพัดลมข้างหลังให้อะไรสวยๆอย่างเงี้ยก็โอเคนะ เนี่ยอันเนี้ย 1,500 เอ้ย อันนี้โอเคเลย แต่ว่าส่วนมากคนส่วนมากน่าจะแบบเด็กๆน่าจะชอบแบบ พัดลมแบบเยอะๆหน่อยใช่ไหม จริงๆเคสนี่มันยังไงก็ได้นะ ไม่ต้องเหมือนผมก็ได้ ผมก็ค่อนข้างที่จะ ดูอะไรที่มันแปลกๆนิดนึง แต่ถ้าเอาให้เฟี้ยวเลยนะ ที่ผมอยากได้เลยจริงๆนะ ผมเอาเป็น อันนี้แล้วกัน สวยดี ลมเข้าข้างล่าง แล้วก็ออกข้างหลัง โอเค โอเค ต่อไปเป็น SSD SSD เนี่ยผมมองไว้ว่า 500 ก็น่าจะพอ สำหรับการเล่นเกมนะครับ ลง Windows ลงโปรแกรมแล้ว แต่ถ้าไม่พอเนี่ยก็ต้อง มีปรับเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวผมเอาเป็นตัวนี้ครับ เป็น M.2 PCIe WD Green นะครับนะ SN 350นะครับ ขนาด 480 GB นะครับ ก็ read เนี่ยอยู่ที่ 2,400 นะครับ แล้วก็ write อยู่ที่ 1,650 นะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะ เวลาไปเทสก็ประมาณนี้ นี้เราเหลืองบเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ เรามีอะไรบ้าง เอ้ย มันไม่ได้ ผมกดการ์ดจอมาผิดป่ะ หรือว่าจริงผมต้องกด 1050 ดูไงก็ไม่พอ ผมยังไม่ได้กด CPU เลยใช่ไหม เอ้ย ขอโทษทีผมกดผิดจริงๆ ดูมาตั้งนานจะไปพอได้ไง ใช่ไหม มึนแล้วเนี่ย เห็นไหม มาวัคซีน โอ้ย ลืมกด จริงๆ มันไม่ใช่การ์ดจอตัวนั้นนะฮะ จริงๆ ไม่ใช่การ์ดจอตัวนั้นที่ผมจะเอานะ ผมเมา พอดีว่าผมอ่ะ ก็จัดลิงก์ให้เพื่อนด้วยอะไรด้วย ก็เลยอาจจะเมาๆนิดนึงนะ ทีเนี้ย CPU เนี่ย ถ้าเอาแค่เล่นเกม 30,000 บาทเนี่ย ผมมองว่า Ryzen 3 3300X อยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะเอาแบบ เทรดเยอะอะไรเยอะเนี่ย ก็เป็นตัวนี้ได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันเอาไปโปะส่วนอื่นได้ไง เนี่ย จริงใช้ตัวเนี้ยเหลือเหลือเลย 4 core 8 thread พูดจริง เหลือเยอะ 4 core 8 thread นะครับ เอามา เราจัดชุดใหญ่เลย เราเอาเป็นเมื่อกี้เราขาดอะไรเอ่ย เราขาด ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์นี่เราก็จำเป็นมากเลยนะ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมเอาเป็น2เทราไบต์นะฮะ2เทราไบต์2เทราไบต์ ผมเอาแบบถูกสุดแล้วกัน เพราะว่ามันก็ การโหลดเกมมันก็ 7,200 รอบกับ 5,400 รอบเนี่ย เอาจริงบางทีมันก็แทบไม่ได้ต่างนะฮะ เพราะว่า จากที่ผมใช้มาจริงๆอ่ะ มันก็แทบไม่ได้รู้สึกอะไรมาก นอกจากคุณจะใส่เกมใน SSD นะฮะ ถึงจะเห็นผลจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูชุดน้ำแล้วกัน จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็มาขนาดนี้แล้วอะครับ ก็ งบ 30,000 ไม่ใส่ชุดน้ำก็ยังไงรู้เปล่านะ ใช่ไหม งบ 30,000 ไม่ใส่ชุดน้ำเนี่ย มันต้องเอาให้สุด ใช่ไหม ผมเอาถูกสุดเลยแล้วกันไหนๆก็พูดมากขนาดนี้แล้ว ก็เอาเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ID Cooling นะครับ นี่ Aura Flow X240 RGB นะครับ ตอนนี้งบอยู่ที่ประมาณ 19,000 19,000นะฮะ 19,000 ตัวนี้ขาดจอกับการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเนี่ย ตัวการ์ดจอเนี่ยผมจะเอาเป็น 1050 นะครับ ซึ่ง 30,000 ยุคนี้ 1050 การ์ดจอแพงต้องเข้าใจนะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมก็ต้องจัดตามความเป็นจริงนะ ว่าราคาร้านมันโหดเหมือนกันตอนนี้ ซึ่งมันโหดทุกร้านแน่นอน โทษใครไม่ได้ครับ รับมาแพง 1050 เพราะถ้า 1650 เนี่ย มัน10,000ก็คือจบแล้ว จบแล้วนะ แต่ถ้าใครมีจอแล้วเนี่ย ก็เอาเซตนี้ก็ได้นะ แล้วก็ 1650 จบเลย แต่เป็นผมเนี่ย ตัวนี้พอ 7,000 เลยเหรอ 7,000 เลยเหรอ โอ้โห โอเค น่าจะพอดีนะ น่าจะพอดีแบบเด๊ะๆเลย จอเอาเป็น 24 นิ้วครับ ตอนนี้จอเนี่ยผมดูไว้เนี่ย ถ้าเอาแบบเฟี้ยวๆหน่อยนะ เปลี่ยนสไตล์บ้าง เมื่อก่อนเราก็จะจัดเป็น AOC เป็น MSI 75 Hz บ้าง อย่างนู้นอย่างนี้บ้างใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาเป็น Samsung กันบ้างนะกันนะ Samsung กันบ้างนะ แต่ดู millisec ก็นะ อันนี้มัน1 millisec ก็ดีกว่าก็แพงกว่าครับ อันนี้มันถูกกว่านิดนึง เดี๋ยวผมจะดูถูกกว่านี้นะ ถ้ามีขอดูแป๊บหนึ่งใช้เวลาสักหน่อยนะ Lenovo ก็โอเค ราคาจอก็พอได้ครับ แต่ว่าแพงกว่าปกตินิดนึงนะ แพงกว่าปกตินิดนึง เพราะจริงๆอ่ะ ตัวเนี้ย Samsung ตัวเนี้ย จริงๆอ่ะ 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 5,000 บาทนะ ผมเคยเห็นราคามันอยู่ 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เนี่ยแบบกดใส่ตะกร้าปุ๊บจ่ายตังค์ 5,000 บาทจบ แต่นี่ 6,700 ครับ น้องๆ สุดยอดราคาแรงเหมือนกันนะ โอเค ถ้าเอาสวยๆ Panel เป็น IPS สีสด เพราะเมื่อก่อนเราจะใช้ VA มันก็จะแบบเหมาะกับการเล่นเกมอะไรอย่างนี้ แต่บางทีคนเราก็อยากดูหนังนะ มันต้องการสีสดบ้างแล้วผมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง ถึง millisec มันจะเยอะแต่เอาจริงมันก็ ตาเราก็ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ มันต้องคนเล่นแบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูสเปครวมกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นเมนบอร์ดจากทาง ASRock นะครับ B450M Steel Legend นะครับ แล้วก็ แรมเนี่ยเป็นแรมจากทาง Team Delta RGB White นะครับ ขนาด 16 กิกก็คือเป็น8คูณ2ครับ มีความเร็ว bus อยู่ที่ 3,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ power supply เป็น 80 ไวจากทาง Aero Cool นะครับ รุ่น United นะครับ แล้วก็เคสเป็น Silverstone Fara V1M Pro นะครับ เป็นสีดำนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยอันนี้ ส่วน SSD เป็นของ WD Green นะครับ SN 350นะครับ เป็นแบบ PCIe นะครับ ซึ่งมีความเร็วที่เร็วปี๊ดแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีความจุอยู่ที่ 480 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มาต่อที่ CPU นะเป็น Ryzen 3 นะครับ 3300X นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว CPU ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับการเล่นเกมนะครับ เพราะว่ามีจำนวน core ถึง 4 core 8 thread นะครับ ถ้าเกิดเรามีไฟล์เยอะหรือเกมเยอะเนี่ยเราก็สามารถรองรับได้ด้วยฮาร์ดดิสก์จากทาง WD Blue นะครับ ก็มีขนาด2เทราไบต์นั่นเองนะครับ ความเร็ว 5,400 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีชุดระบายความร้อนของ ID Cooling นะครับ Aura 4 X240 RGB นะครับ ราคาเนี่ยเรียกว่าถูกกว่ายี่ห้ออื่น ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มียี่ห้อที่ถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมมั่นใจตัวนี้นะ ค่อนข้างมั่นใจเลย แล้วก็มันก็ไม่เกินงบไปมากด้วย ก็เกินมาแค่หลักร้อย ก็คงจะไม่เดือดร้อนกันเท่าไหร่นะ แล้วก็ต่อไปเป็นการ์ดจอจากทาง Zotac นะครับ เป็น GTX 1050 Ti นะครับ ราคา 6,990 นะครับ ก็ราคาเนี่ยก็จะบอกไงดี ค่อนข้างแรงนะฮะ เพราะว่าราคาการ์ดจอมันยังไม่ค่อยลงเลยนะสำหรับรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็ลงมาพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็ยังแพงกว่าปกติเหมือนเดิม ส่วนมอนิเตอร์เป็น 23.8 นิ้วหรือว่า 24 นิ้วนั่นเองครับ เป็นของ Samsung นะครับ เป็น panel แบบ IPS นะครับ แล้วก็มีพอร์ต VGA กับ HDMI นะครับ เป็น 75 Hz นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,300 บาทนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันเลยดีกว่า ยอดรวมทั้งหมดเนี่ยคือ 30,480 บาทนั่นเองครับ ก็ใครอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็ลองเปลี่ยนดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดหรือแรมจริงๆแรมเนี่ยถ้าไม่ได้อยากได้แรมที่แพงขนาดนี้นะครับ มันก็มีแรมที่ถูกกว่านี้นะครับ หรือไม่อยากได้ RGB เลย จริงๆเนี่ยมันจะประหยัดได้อีกประมาณ 400 บาท 400 500 บาทเลย ถ้าเราเอาแรม bus 3,200 นะ 400 500 บาทเลย ถ้าเราอยากได้บอร์ดถูกกว่านี้เราก็เปลี่ยนได้ครับ เป็นบอร์ดพันกว่าบาทเราก็ประหยัดไปอีกนะฮะ ก็เปลี่ยนบอร์ดเป็น B450 ตัวอื่นก็ได้ครับ เป็น ASRock B450 MSDVR 4.0 ก็ได้ครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วมันก็ถูกด้วย และถ้าแรมเนี่ยเราไม่ต้องการอะไรที่มันแบบขนาดนี้มันก็มีที่ถูกกว่านี้ครับ มันจะประหยัดไปอีกประมาณ 400-500 เลย ทีนี้เราก็อันนี้สมมติอันนี้ประหยัดประมาณเกือบพัน อันนี้ก็ว่าพันกว่าบาทแล้วใช่ไหม power เนี่ยผมมองว่าถูกสุดแล้ว แต่ถ้าคุณจะไปถูกกว่านี้มันก็ได้อาจจะลงไปอีก200นะครับ เคสนี่ก็ลงได้อีกประมาณ 200-300 ซึ่งถ้ารวมแล้วมันได้ 2,000 เนี่ย คุณเอามาโปะ CPU ได้เลย สมมุติเนี่ยอันนี้4,600ใช่ไหม นี่มัน4,600นะ เดี๋ยวผมไปดูที่ CPU นะ ถ้าคุณไม่เอาชุดน้ำเนี่ยคุณก็เพิ่มแบบ เป็น CPU โหดๆได้เลยใช่ไหม แต่ว่าเราต้องมาดูแบบ คือผมใช้ของที่ค่อนข้างแบบ ให้มันครบครันอ่ะ ไหนๆคนจะมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย ก็อยากให้เขามีแบบ ไม่ แบบดูดี ดูแลง่าย แล้วก็จริงๆชุดน้ำเนี่ยมันก็ดูแลง่ายนะ มันก็ ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ก็ปล่อยมันเป่า ก็ทำความสะอาดบ้างอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ดูแลยากเลย ส่วนถ้าเกิดอยากใช้เป็นซิงค์ลมธรรมดานะก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมก็แนะนำถ้าเกิดเราไม่เอาชุดน้ำเนี่ย เราก็เปลี่ยน เราก็ตัดไปเลย เห็นไหม งบเราเนี่ย เมื่อกี้สมมุติถ้าเราลดบอร์ด ลดแรม ลด power ลดเคส อย่างนี้ใช่ไหม เราก็เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยลดได้ประมาณ 2,000 บาท แล้วก็ชุดน้ำอีก 2,000 เป็น 4,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 4,000 บาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ 4,000 บาทนะครับ เราประหยัดไป 4,000 บาทนะ ถ้าเกิดเราลดของตามที่ผมบอกนะ 4,000 บาทเป็นเท่าไหร่ 8,000 8,790 8,790 ได้ CPU ตัวไหน 8,790 นะครับ 8,790 นะครับ 8,790 โอ้โห อ่ะ อย่างแย่ๆเนี่ย ได้แน่นอน Ryzen นี่ อันนี้แน่นอน 8,790 ก็คือเปลี่ยนเป็นตัว ก็ได้ไปเป็นตัวนี้ครับ ซึ่ง ผมมองว่าเรา เล่นเกมอ่ะ เข้าไปปะเล่นเกมอ่ะ ซึ่ง 4 คอ 8 เทรด พออยู่แล้ว ถูกไหม เพราะว่าเราเอา 4,000 เนี่ย ถ้าให้ผมเอาจริงนะ เอา 4,000 เนี่ย ไปโปะการ์ดจอดีกว่า เป็น 1650 อันเนี้ยจบเลย เอา 4,000 ไปโปะเป็นการ์ดจอแทนอ่ะ เฟี้ยวเลย อันนี้พูดไปก่อนเลย 30,000 ถ้าอยากได้แบบตัดต่อนะฮะ ผมพูดไปตรงนี้เลยว่า คุณลดของแบบเมื่อกี้เลยนะ ลดของทุกอย่างเลย เอาการ์ดจอออกด้วย เอาการ์ดจอออก เอา CPU ออก เอา ชุดน้ำไม่ต้องออก เอาแค่การ์ดจอออกพอ จริงๆของมันลดของอะเหมือนเดิมก็ได้นะ เอาการ์ดจอออกเลย การ์ดจอเท่าไหร่ การ์ดจอ 7,000 บวกอันนี้ไป 7,000 7,000 11,000 12,000 12,000 อันนี้เท่าไหร่ 7,000 8,000 9,000 11,000 12,000 12,600 12,600 คุณได้ CPU ตัวไหน 12,600 ผมบอกเลยว่าโคตรโหด 12,600 นะฮะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าสายตัดต่อนะ ถ้าแบบตัดต่อเพียวๆนะ ผมจะเอาเป็น Ryzen 5 Pro นะครับ นี่เลย Ryzen 5 Pro เป็นตัวนี้เลย6 core 12 thread แถมมี onboard ในตัว แล้วเราก็จะเหลือตังค์ไปทำนู่นทำนี่นะฮะ หรือนะ เราเหลือ หมื่นกว่าใช่ไหมเมื่อกี้ หรือเลยนะ คุณก็เอา CPU ตัวเนี้ย Ryzen 7 2700X หรือไม่คุณก็ไปเป็น 3700X นะ แล้วคุณก็ไปลดของ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอเป็นตัวถูกๆ การ์ดจออะไรก็ได้ การ์ดจอแบบ 1030น่ะเนี่ยนะ อันนี้คือสายตัดต่อนะ ผมพูดไปก่อน เผื่อจะมีคนถามซ้ำไง แต่ถ้ามีอยากให้มีคนมาจัดใหม่ ผมก็จัดใหม่ให้ได้ครับ ผมไม่รังเกียจที่จะจัดใหม่ เพราะว่าราคาบางทีมันก็มีขึ้นมีลงทุกวันอะไรอย่างนี้ สมมติเมื่อกี้คุณสายตัดต่อนะ คุณเอาเซ็ตเมื่อกี้ แล้วก็ที่ผมบอกว่าพวกบอร์ด power case อะไรเงี้ย คุณก็เอาเป็นแบบ low cost เลย เอาให้ถูกไว้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้การ์ดจอแรงแล้ว เราเอามาทำงาน เรามาทำงาน ซึ่ง 1030 ราคาก็ เท่าไหร่วะ ประมาณ 3,000 แล้วกัน เผื่อมันอันเนี่ย สมมุติถ้ามันมีเนี่ยก็กดไปเลย 1030 จบ ทำงานได้แน่นอน เพราะว่า มันก็แค่รันแบบไอ้นี่เฉยเพราะว่าจริงๆแล้วเรา render เราไม่ได้ใช้อะไรมากครับ เราใช้ CPU เปลี่ยนเป็น Ryzen 7 3700X นะฮะ เมื่อกี้สุดยอด ถ้าใครยังงงก็ลองทวนดูแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนิดนึงนะ นานมากแล้ว พูดไปก็ค่อนข้างเยอะแล้วให้ข้อมูลไปเยอะมากแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่า จะมีสเปคงบเท่าไหร่ แต่ผมบอกได้เลยว่า สุดยอดแบบบึ้มบึ้มแน่นอน โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ยินดีที่จะตอบอย่างยิ่งเลยนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคนขอบคุณมากที่ดูคลิปนะครับ บ๊ายบาย วู้